สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมา แก้ไขวิธีนะคะ ใบตองนะคะ ใบตองกรอบเนาะที่เราจะทำเอามาห่อกับข้าวห่อหมกหรือทำขนมทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เวลาเราไม่มีแดดตากหรือว่าไม่มีแดดไม่แบบเราด่วนเร่งด่วนเราจะแก้ปัญหายังไงเนาะเพื่อไม่ให้ใบตองแตกนะ เพื่อว่าเราห่อไปแล้วก็จะไม่แตกนะคะแม่ผึ้งก็ใช้วิธีนี้นะคะ ต้มน้ำให้เดือดหรือไม่เดือดหรือแค่ประมาณนี้ก็ได้เนาะให้เขาร้อนนะคะ ก็เดือดประมาณนี้แหละ ก็เราก็จะนำ ใบตองนะคะแม่ผึ้งเช็ดทำความสะอาดแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปลวกเลยนะ ลวก ในน้ำร้อนนะคะ ให้เขา อ่อนตัวลงเนาะให้เขานิ่มลงนะคะ ก็อย่าให้เขาแตกอีก อย่าให้เขาแตกนะ ก็แบบนี้นะ เขาก็จะนิ่มนะคะ เหมือนเราเอาไปปิ้งไฟนั่นแหละ แต่เราไม่มีไฟเนาะ เราไม่ได้ก่อไฟเราเอาไปย่างไฟลนไฟก็ได้แล้วแต่นะคะ ถ้าเรามีไฟ แต่ถ้าเราไม่มีไฟเราก็ นำมาลวกแบบนี้เนาะลวกน้ำร้อนนะคะ เพื่อให้เขานิ่มนะคะ ก็หลายคนก็อาจจะทำวิธีนี้แล้วก็หลายคนที่อาจจะไม่รู้นะแม่ผึ้งก็ นำมาแชร์ประสบการณ์นะคะ นี่เนาะเขาก็จะนิ่มลงนะคะ ร้อนเพราะน้ำเขาร้อนนะคะ ก็อย่าให้เขาแตกเนาะ แล้วก็ ให้เขาน้ำเขา เข้าทุกแผ่นเนาะซึมทุกแผ่นนะคะ น้ำเขาก็ซึมตามแผ่นใบตองอยู่แล้วเนาะเพื่อนแบบนี้เนาะ ก็ลวกสักประมาณเนี่ย5 นาทีแค่กะว่า เขาร้อนทั่วถึงน้ำเข้าทั่วถึงนะคะ ให้ทั่วเนาะ ประมาณนี้ก็เอาออกได้แล้วค่ะ แล้วก็เช็ดให้แห้งเนาะเพราะใบตองเขาก็จะสะเด็ดน้ำง่ายอยู่แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆใบตองของเราก็จะไม่กรอบอีกแล้วนะ เรานำไปลนไฟเขายังมีคราบควันคราบเขม่านะ มีกลิ่นควันไฟแต่เรานำมาลวกแบบนี้นะ เขาไม่มีคราบ นะคะ เราก็นำไปเช็ดทำความสะอาดได้ เนาะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ตักออกเลยจ้ะ ตักออกให้เขาสะเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยนำ มาเช็ดอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะได้ใบตองที่ เขาไม่กรอบแล้วเนาะนี่ เขาก็ไม่กรอบแล้วนะคะเพื่อนๆเราพับยังไงก็เขาก็ไม่กรอบอีกแล้วนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะมาเช็ดน้ำให้แห้งแล้วเราก็จะนำไปห่อหมกกันจ้า ลองดูนะคะวิธีนี้นะคะเผื่อ ท่านใด ไม่ทราบวิธีเนาะเวลาเราจะห่อขนมในแบบฉุกเฉินเวลาฉุกเฉินนะคะเพื่อนๆก็แล้วแต่เพื่อนๆจะมีวิธีแบบไหนนะแม่ผึ้งก็จะทำวิธีนี้นะคะ ง่ายมากเลยเนาะ นะใบตองพับยังไงก็ไม่กรอบนะคะ เห็นไหม ไม่มีครบแคบเลยนะ โอเคค่ะวันนี้แม่ผึ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะลองทำดูนะคะเผื่อเป็นประโยชน์นะคะ